สิ่งที่ควรกระทำเพื่อไม่ทุกข์ก็คือการทำหน้าที่ทำโดยไม่ต้องหวัง แหมมันก็ยากนะก็ทำหน้าที่เหน็ดเหนื่อยใช่ไหมคะทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจแล้วจะไม่ให้หวังนี่มันยังไงอยู่มันไม่ยุติธรรมเลยเราอาจจะบอกอย่างนั้นไม่ยุติธรรมเลยไม่ให้หวังด้วยมันจะเป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้หรือไม่ได้ก็ต้องใคร่ครวญอีกใช่ไหมคะในฐานะที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เรียกว่ามีมันสมองอ่ะเราก็ใช้มันสมองให้ถูกต้องใคร่ครวญไตร่ตรองซิจริงไหมว่าไอ้ทุกข์ที่เกิดเนี่ยเพราะเราหวัง ทำหน้าที่จริงทุ่มเทด้วยความอุตสาหะเสียสละ เรียกว่าเสียสละอย่างเต็มที่แต่เสร็จแล้วก็ยังทุกข์เพราะหวังใช่ไหม แต่ถ้าเราเปลี่ยนสักนิดเดียวเรียกว่าหมุนปุ่มสักนิดเดียวเท่านั้นเอง ทีนี้เราจะฝึกทำหน้าที่อย่างเต็มที่โดยไม่หวังมันคงจะมีบางวันเหมือนกันที่เราเคยทำอย่างนั้นพองานเสร็จในวันหนึ่งแม้มันชื่นบานแจ่มใสหัวเราะได้ตั้งแต่เริ่มทำงานระหว่างทำงานจนงานเสร็จไม่มีหน้าบึ้งหน้างอไม่มีหงุดหงิดอึดอัดเคยมีไหมคะ เคยมี
นานๆนะ
ถ้าหากว่าเรานึกดูว่าทำไมล่ะทำไมวันนั้นน่ะทำไมวันนั้นเราถึงไม่เป็น เราถึงรู้สึกว่าหัวเราะสนุกสนานได้ทำไมวันนั้น
สนุกครับ
เพราะเราสนุกในการทำงานทำไมถึงสนุก ทำไมความสนุกจึงเกิดขึ้น เพราะอะไร เพราะวันนั้นน่ะนึกให้ดีนะคะมีตัวเข้าไปทำงานไหม มีตัวฉันเข้าไปทำงานไหมไอ้วันที่สนุกสนานน่ะ มีไหมลองนึกให้ดีๆไม่มีอ่ะลืมตัว
ลืมตัว
ที่เราบอกว่าเอ้ยตายวันนี้งานเสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้ตัวเลย ใช่ไหมเคยใช่ไหมไม่รู้ตัวก็ไอ้ตัวนี้นะมันไม่รู้เลยว่างานเสร็จเมื่อไหร่เพราะมันสนุกในการทำงานจนมันลืมไปหมดเลยนี่แหละวันนั้นน่ะไม่มีตัวเข้าไปทำงานไอ้อัตตานี่มันหายไปไหนไม่รู้มีความลืมตัวและลืมตัวอย่างนี้เรียกว่าเป็นความลืมตัวในภาษาธรรม
ใช่
เพราะว่า มันละทิ้งความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเป็นตนนี้ออกไปถ้าลืมตัวในภาษาโลกไม่ดีแน่นอนใช่ไหมยะโสโอหังและความลืมตัวในภาษาโลกเนี่ยหรือภาษาคนเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็เนื่องจากอะไรล่ะคะ ก็เนื่องจากไอ้ความยึดมั่นถือมั่นในตัวนี้ใช่ไหม เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นในตัวนี้เราก็แบกหามมันอยู่ตลอดเวลาเราก็ลืมมันไม่ได้แล้วก็เห็นแต่ไอ้ความดีความเก่งความพิเศษของไอ้ตัวนี้อย่างเดียว ไอ้อะไรที่บกพร่องที่ไม่ดีมองไม่เห็น ว่ามันเป็นตัวของฉัน เห็นไหมคะความรักตัวให้อภัยตัวเข้าข้างตัวเองก็เห็นแก่ตัวนั่นเองไม่ใช่อะไรอื่นแต่วันไหนที่เราลืมตัวทิ้งไอ้ตัวนี้มันก็ไม่มีมาตรฐานของฉัน ไม่มีความถูกต้องของฉันไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ของฉันมันมีแต่ทุ่มเทลงไปรู้เท่าไหร่ทุ่มเทลงไปประสบการณ์มีเท่าไหร่ทุ่มเทลงไปความสามารถความถนัดทุ่มเทเต็มที่เลยลงไปเพื่อการทำงานแล้วก็ทำด้วยความรอบคอบด้วยความสนุกสนานไม่คอยวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นหรือพูดง่ายๆก็คือว่าไม่คอยจับผิด ไอ้คนนั้นขี้เกียจไอ้คนนี้ช่วยไอ้คนนี้ไม่ทำให้เต็มกำลังโอ้ไอ้คนนั้นนี่ไม่ไหวเลยมันสักแต่ว่าจะมาเอาเงินอย่างเงี้ยมันจะไม่คอยจับผิดไม่วิพากษ์วิจารณ์จนทำให้จิตนี้หงุดหงิด มานั้นมันก็เลยสนุก
อืม
เคยใช่ไหมคะท่านผู้ชมก็คงเคยพบและเคยมีวันเช่นนี้ในชีวิตไม่มากก็น้อยและดิฉันเชื่อว่ามีมากกว่าครั้งเดียวในชีวิตของการทำงานที่ผ่านมามีหลายหลายครั้งนั่นแหละค่ะ นี่แหละคือการทำหน้าที่เพื่อหน้าที่โดยไม่หวังมันวิเศษอย่างเงี้ยมันวิเศษตรงที่มันมีแต่ความเย็นความสนุกสนานความเพลิดเพลินแล้วก็ มีแต่มิตรรอบข้างเราจะได้มิตรเพิ่มขึ้นได้เพื่อนเพิ่มขึ้นกัลยาณมิตรเกิดขึ้นมาเพราะว่าเรามีความเห็นอกเห็นใจกันมีความให้อภัยกันมีความช่วยเหลือเกื้อกูลทำนองท่วงทีอาศัยซึ่งกันและกันนี่แหละค่ะการทำงาน เพื่อหน้าที่คือทำหน้าที่เพื่อหน้าที่มันเป็นอย่างนี้เพราะทำด้วยความลืมตัวไม่มีตัวเข้ามาทำเราก็ลองมาใคร่ครวญตริตรองดูพร้อมกับมาสอบสวนกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง แล้วก็สรุปลง มันจริงนะ จริง ไอ้การที่เราจะทำงานโดยไม่ต้องอยาก ไม่ต้องหวังเพื่อจะไม่ต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนมันถูกต้อง แล้วก็ลองทดลองทำงานทำหน้าที่เพื่อหน้าที่แล้วพอทำได้มันก็ถูกต้องก็สรุปมาเป็นความเห็นแล้วก็ความเห็นเพื่อไว้ใช้เป็นหลักการเพื่อไว้ใช้กับตนเองแล้วก็อาจจะยังแนะนำบอกกล่าวลูกหลานเพื่อนฝูงพี่น้องต่อไปอีกนี่คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้อง